นั่นแหละ Yeah yeah Come on 6เหนื่อยยัง กินนี้ยังไม่เหนื่อยเลย ตอนนี้ซิทอัพแล้วนะคะ คือยังไม่ได้เริ่มคลาสอันนี้คือการวอร์ม ต่อจากนี้เราจะไว้พื้น เรียนเราลองอาจบเล่นทหารที่ชิดซ้ายมาค่ะ ผู้ชายนะคะไว้พื้นอย่างนี้ นะคะ ส่วนผู้หญิงคุกเข่าขาเท้าขึ้นปุบ เข้าใจบ่ อยากเป็นผู้หญิง ครั้งละ10ครั้งละ10นะคะทุกคนไปแมทตัวเองนะคะ ค่ะถ้าใครไม่กลัวหัวเข่าพังแล้วก็ผู้ชายเสียสละให้ผู้หญิงเพราะผู้ชายไม่ต้องลงเข่านะคะทำพร้อมกัน ใครไปสนามหญ้าก็ต้องไม่มีแมทไม่จำเป็นต้องมีแมท ผู้หญิงมี หนูลองสิคะหนูลองเข้าท่า เอาหัวเข่าออกมา โอ้ดีนั่นแหละโอเค good พอไหม good girl ละ ready good let's go go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยังไม่หมดครับผมลงไป เอาแค่10ก่อนสิจะเอาทีละ20เลยเหรอ30เอาพร้อมกันได้เหรอ อ่ะ ทีละ10นะคะ เราไปแล้ว1นะคะเหลือ4เซตทั้งหมด5เซตนะคะ50ค่ะวันนี้ สำหรับ ดูนี้นะคะสำหรับสุภาพสตรีนะคะที่ขอไม่เอาก้นอย่างนี้นะคะอันนี้คือที่โกงนะคะไม่ได้นะคะก้นราบด้วยนะคะแล้วก็ลงไปทั้งแขน คราวนี้ผู้ชายจะนับเร็ว เพราะผู้ชายไว้พื้นบ่อยเราจะนับไปช้าๆเดี๋ยวครู จะนับให้นะคะ ชิวๆ first position ค่ะเตรียมพร้อม พร้อมไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค อีก10ครับพร้อม ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผู้หญิงยืดแขนค่ะยืดแขนค่ะเราไม่อยากให้แขนใหญ่ผู้หญิงยืดขึ้นไปค่ะ ผู้ใหญ่ก็ผู้ชายก็ได้ไม่อยากให้แขนใหญ่ยืดหย่อน อย่าลืมนะคะถ้าเรารู้สึกเจ็บเรารู้สึกเหนื่อย ถ้าเรายิ่งอั้นหายใจเราจะยิ่งเหนื่อย ยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่หายใจรู้สึกตัวเองปวดแขนปวดกล้ามเนื้อท้อง หายใจสมาธิอยู่ที่ center ความเจ็บนั้นจะหายไป เรายิ่งคิดว่าเจ็บทุกอย่างมันอยู่ที่คิดคิดว่าเจ็บก็เจ็บคิดว่าสบายก็สบายแต่ที่สำคัญเราต้องคิดว่าเราสวยเราดูดีเราหล่อตลอดเวลานะคะอ้าวพร้อม สองเซตค่ะ let's go ไป and 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เซตสุดท้าย พร้อมเยี่ยม let's go and 4 5 6 7 8 9 10ถูกไหมคะถูกไหมไม่ครบอ่ะมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พักน้ำ5 นาทีจ้ะ5 นาทีนะคะ
50 นะคะ พร้อม อ้าว 7 8 ไป
ใครมียาดมไหมคะ ไหวไหมลูกชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร ไม่ ค่อยๆหายใจนะไมค์ ไม่เดี๋ยวจะอุ้มไปอยู่ข้างในนะใจเย็นนะไมค์ ระวังคอ ระวังคอน้องระวังคอน้อง ค่ะ